เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด รุ่นใหม่พร้อมจอ Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บนบอดี้กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด เปิดตัวแล้ว Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า จี ใช้ชิป Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด รุ่นใหม่พร้อมจอ Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหลังเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บนบอดี้กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A ห้าสอง S ห้า จี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมกับความโดดเด่นด้านประสิทธิภาพการทำงาน ที่รวดเร็วและบอดี้กันน้ำกันฝุ่น ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด เลยทีเดียวครับ ส่วนสเปคทั้งหมดจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี มีแรมให้เลือก หกกิกกับ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ micro เอส ดี card ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้อง ultra wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้อง macro ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ กล้อง depth ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ เช่นกันครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มีระบบสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos รองรับการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้า จี มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สี่ สีคือ Awesome Mint Awesome Violet Awesome White และ Awesome Black ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy A ห้าสอง S ห้า จี จะเริ่มวางจำหน่ายในสหราชอาณาจักรก่อนเป็นที่แรก โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนจะมีการนำเข้าไปวางจำหน่ายที่ประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ